สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องสู่ เอส พี Center Car อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้น้องสู่ก็มาพร้อมกับรถที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะคะ เป็น SUV นะคะ นั่นก็คือคันนี้แหละค่ะ รุ่นนี้เลยนะคะ เป็น Honda นะคะ CRV สองจุดสี่ EL เกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ และที่สำคัญขับ สี่ นะคะ เดี๋ยวพาไปชมรอบๆกันเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นตัวท็อปนะคะได้มาเลยนะคะ เป็นสีดำนะคะ ไฟนะคะเป็น Full LED นะคะ มีไฟ Daytime Running ในตัวนะคะ อย่างที่บอกนะคะ คันนี้แต่งสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ ยางนะคะใช้ยางขนาด สองสามห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะคะ แม็กเดิมจากโรงงานนะคะ ขนาด สิบแปด นิ้วนะคะ กระจกมองข้างนะคะ มาพร้อมกับไฟนะไฟเลี้ยวในตัวนะคะ พร้อมกับกล้องมองให้ด้วยนะคะ ในส่วนนี้มือจับนะคะจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะสำหรับ CRV นะคะ สองจุดสี่ นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นขับ สี่ นะคะคันนี้นะคะ ไฟด้านหลังไฟท้ายก็จะเป็นไฟ LED นะคะ ทั้งคันเลยนะคะ มีไฟเบรกดวงที่ สาม อยู่ด้านบนนะคะ เจ็ด ที่นั่งนะคะสำหรับ CRV คันนี้นะคะ เป็นรุ่นตัวท็อปเลยนะคะ เบาะนะคะสามารถปรับพับ หกสิบ สี่สิบ เพื่อเก็บสัมภาระหรือว่าถ้ามีสมาชิกนะคะ นั่งมาเพิ่มก็สามารถดึงขึ้นมานะคะได้เลยนะคะ แต่ถ้าสำหรับวางของนะคะก็สามารถที่จะ ปรับพับลงไปได้ทั้งสองข้างเลยนะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่วางสัมภาระนะคะ ในส่วนนี้นะคะ ปรับพับให้เลยนะคะ กดปิดเปิดด้วยระบบไฟฟ้านะคะ ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวไปดูภายในกันบ้างนะคะมา ฝั่งผู้โดยสารนะคะ ก็ด้านหลังนะคะ กว้างขวางเลยนะคะ กว้างขวางเลยสำหรับ CRV คันนี้นะคะ CRV คันนี้นะคะ และที่สำคัญนะคะ ฝั่งคนขับนะคะ คันนี้จะบอกว่าเป็นรุ่นตัวท็อปนะคะ ใช้งานไปอยู่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโลนะคะพวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ จอเป็นจอทัชสกรีนเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay ได้เลยนะคะ ในส่วนนี้แอร์ปรับไฟฟ้านะคะ ในส่วนนี้นะคะ ด้านในก็สปอร์ตนะคะ ด้านนอกก็สปอร์ตนะคะ คันนี้นะคะ ราคานะคะผ่อนเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยสำหรับพี่ๆท่านไหนที่เครดิตดีนะคะ ถือเงินมาแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของ CRV สองจุดสี่ EL นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ขับ สี่ ตัวท็อปคันนี้ได้เลยนะคะ สนใจนะคะ จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ด้านบนนะคะทักหาน้องสุได้เลยนะคะ